ไหนใครมีอุปกรณ์ไหม มีอุปกรณ์ยกขึ้นมา
ปรบมือให้กับช้างอีกครั้งหนึงนะครับมีแน่นอนคนอบเสื้อของชลบุรีไปเร็วมือ อ่ะนะฮะทั้งสองท่านตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยขึ้นมานั่งพูดแบบนี้บอลถ้วยดีเรื่องผม
เป็นถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นถ้วยพระราชทานครับผม
ปลุกเร้ากันหน่อยครับปลุกเร้ากันหน่อยเพราะว่าเราจะเดินทางเข้าสู่ฤดูกาลต่อไป23 ปีที่ผ่านมาไปทบทวนความทรงจำกันตั้งแต่ปี 2001 ที่เราใส่เสื้อจาก FBT ดูในแบบของเรากันก่อนว่าถ้าแข่งขันตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2023 ปรบมือดังๆให้กับพวกเขาอีกสักครั้งหนึ่งครับ กับนายแบบของเราที่เป็นผู้เล่นความหวังขอ ทีมมาในชุดใหม่ของฉลามชล ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ให้ความขอบคุณและ ให้เกียรติขึ้นมอบ Flame of Flame ชิ้นนี้ให้กับเครื่องดื่มช้างครับ และในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญกองที่อยู่เคียงข้างกับชลบุรีมาโดยตลอด 24 ปีจนเป็นที่เสียงแบบนี้
เรามาเชียร์ สุพัฒน์บุญเลอร์ และอีกหนึ่งคนครับนพคุณอัศสุนครับ ผู้รักษาประตู ฝีมือดีครับ จากระยอง FC นะครับที่ชาลีเคล เนติพงษ์แสนมหุง พกประสบการณ์มากมายครับที่จะมาช่วยเกมรับของเราใน ธีรพัฒน์แก้วพิน ขอเสียงดังให้กับผู้เล่นหมายเลข 52 พัสกร อ่อนโม ลูกชายของแก้วหัวเองครับของพี่พบอ่อนโมครับ อาเดิมนั่นเองนะครับ มาเรื่องค่ายศกรบูรพา หมายเลข 33 ดาเล เฟอร์กัส เชียรี แนวรุกดีกรีทีมชาติมาเลเซียครับ ชานรงค์พงศ์ศรีแก้ว และแน่นอนครับอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของเขาในฤดูกาลนี้คือบทบาทของการเป็นผู้นำหรือกับ เอาละครับแล้วก็แน่นอนครับ
เราจะต้องขึ้นสู่ปีหนึ่งที่หนึ่งภายในปีเดียว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราไม่ได้ทิ้งฟุตบอลถ้วยนะครับ ฟุตบอลลีกครับ ช้างเอฟเอครับ Chonburi FC ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที2ในฤดูกาลที่ กำลังใจสำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ และเป้าหมายที่ได้บอกไว้ก็คือว่าเราจะต้องขึ้นชั้นภายในปีเดียววันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ใครอยากจะรู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ เราติดตามนะครับ แล้วก็ไปชมกันที่ชลบุรีสเตเดียมของเราในวันที่ 3 สิงหาคมด้วยนะครับ ครับวันนี้ต้องบอกว่านะครับ เราทีมงานทั้งหมดนะครับ จะทำงานเต็มที่เพื่อความสุขของแฟนฉลามชลทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับท่านสตาฟโค้ชพร้อม ผู้บริหารพร้อม สปอนเซอร์พร้อม แฟนๆชลบุรีพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าแฟนๆชลบุรีพร้อมนะครับ ผมจะให้สัญญาณ3ครั้ง เริ่มตั้งแต่ครั้งที่1ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ปรบมือกับ ChonburiFC ดังๆอีกสักครั้งหนึ่งปรบมือกับสปอนเซอร์ของเราให้กับผู้เล่นของเราเป็นกำลังใจสู่ฤดูกาลใหม่ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ